พลตำรวจตรีธีรเดชธรรมสุธีผู้บังคับการสืบสวนสอบสวนนครบาลยืนยันนะครับว่ามันเป็นมากกว่าเรื่องของการก่อเหตุธรรมดาจริงๆโดยเฉพาะเมื่อกี้ที่เราอธิบายไปแล้วว่าเรื่องของฟันเฟืองหรือเฟืองตามร่างกายที่พลตำรวจตรีธีรเดชใช้คำเป็นเหมือนกับอวยยศเป็นชั้นยศของเหล่าทัพหรือของตำรวจที่จะมีดาวประดับบ่าหรือมีดาวเป็นการบอกว่ายิ่งดาวเยอะก็ยิ่งชั้นสูง
นะครับส่วนในส่วนชุดที่2 เนี่ยเป็นการไล่ล่าของ
เช่นเดียวกันกับผู้ต้องหาที่จับได้
ผู้ที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะ
แต่ละคน ก็จะมีรอยประทับฟันเฟือง
ผู้ที่เป็นมือยิง
ซึ่งไม่ใช่ตัวธรรมดาแน่ๆอย่างน้อยสิ่งที่ตำรวจหรือคนที่ตำรวจจับได้มีบางคนที่เป็นระดับแกนนำของกลุ่มครับ
นะครับคือในชุดที่เราจับกลุ่มไปก่อนหน้านี้ทั้งหมด9คนก็อยู่ในขั้นตอนของการสอบสวนนะครับขยายผลก็ได้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ที่ทุกท่านทราบว่าเมื่อเช้าเราก็พบตรงกับแหล่งข่าวที่ว่าเขามีการอวยยศ โดยการประทับตาเครื่องหมายนะครับที่บนร่างกาย เอาใช้คำว่าไม่ธรรมดาแล้วกัน เขาไม่ธรรมดาแล้วกันนะครับ
สูงสุดมันคือระดับไหนคะ
ก็ตอนนี้ก็เห็นมี4เฟืองเลย
สี่เฟืองไอ้นี่เข้าข่ายมหาลัยยังสี่เฟืองเนี่ย
มี
อ๋อ4เฟืองนี่ถือว่า รุ่นแนวหน้าเอาแบบนี้ดีกว่าเพราะว่า
คุณผู้ชมเมื่อกี้ได้ยินคำถามของนักข่าวรุ่นมหาลัยเดี๋ยวจะมาอธิบายให้ฟังเพราะว่าอีกแก๊งเนี้ยมันมีตั้งแต่รุ่นอนุบาลประถมมัธยมแล้วก็มหาวิทยาลัยนะครับ
ค่ะ
ทีนี้เรื่องของเฟืองที่เจอตรงไหล่เนี่ย ทีมข่าวสำนักข่าววันนิวส์ได้ข้อมูลจากอดีตนักเรียนช่างของสถาบันแห่งหนึ่งนะครับบอกว่าสัญลักษณ์ฟันเฟืองเนี่ยเป็นของนักเรียนช่างกลซึ่งที่ปรากฏเป็นสื่อนี้การที่จะเอามาประทับตรงต้นไหล่ได้เนี่ยเป็นลักษณะที่ว่าเอาเหล็กเฟืองเครื่องจักรยนต์ไปลนไฟให้ร้อนจัด ร้อนแบบขึ้นแดงๆเลยอะ่ะแล้วจี้ไปที่ต้นแขนแล้วเป็นสัญลักษณ์ยืนยันว่าเป็นนักเรียนช่างกล
อืม
คือเมื่อก่อนเนี่ยคุณผู้ชม ถ้าเป็นนักโทษเนี่ยเขาจะเนี่ยทำแผลเป็นที่กลางหน้าผากเอาให้รู้เลยเอาเหล็กไปลนไฟนี่แหละแล้วก็จี้ที่กลางหน้าผากจะได้รู้ว่านี่คือนักโทษก่อคดีมาก่อนอ่ะวิธีการคล้ายกันแต่อันเนี้ยที่จี้เนี่ยเอามาจี้ที่ต้นแขนไม่ใช่เป็นนักโทษนะเป็นสมาชิกของกลุ่มเป็นสมาชิกของแก๊งแล้วลักษณะเฟืองก็จะบอกว่า
ค่ะ
อยู่สถาบันไหนวิธีการนี้รุ่นพี่ช่างกลทำกันมานานแล้วแต่ ไม่ใช่ทุกคนจะมีสัญลักษณ์นี้นะ
เพราะว่าคนที่จะมีได้ต้องผ่านการรับน้องคือภาษาเด็กช่างเขาจะเรียกว่าผ่านการรับระบบก่อนนะคะโดยจะมีรายละเอียดขั้นตอนการรับน้องตามกฎเกณฑ์ของที่รุ่นพี่ได้ตั้งเอาไว้บอกก่อนนะรับน้องอันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับสถาบันนะคำว่ารับน้องที่นี้ก็คือรุ่นพี่กลุ่มเนี้ยองค์กรเนี้ยเขากำหนดขึ้นมาคือต้องผ่านให้รุ่นพี่คัดก่อนนะคะก็จะมีสัญลักษณ์แบบนี้โดยอดีตทางด้านอดีตนักเรียนช่างที่เป็นแหล่งข่าวของเราเนี่ยสังเกตดูเขาบอกว่าจะเห็นคนที่มีฟันเฟืองที่แขนก็มักจะเป็นนักเรียนชั้นปีที่2ขึ้นไป นะคะโดยผู้ที่มีสัญลักษณ์ฟันเฟืองที่แขนเนี่ยจะเป็นคนที่รุ่นพี่คัดเลือกมาแล้วหรือนักเรียนช่างที่จะรู้กันว่าคนนี้คือตัวแสบ พอตัวแสบปั๊บได้อวยยศมากน้อยก็ว่ากันไปซึ่งตอนนี้เห็นว่าบางสถาบันเขามีการปรับเปลี่ยนนะไม่ได้เอาเหล็กมานาบไฟแล้วก็เอาเหล็กไปเผาไฟแล้วมานาบที่แขนแล้วค่ะเปลี่ยนเป็นการสักลายแทนก็มีค่ะ
ถ้าเราเข้าไปปีหนึ่งใหม่ ๆ อย่างเงี้ย เราจะไม่มีสิทธิ์ใส่เราจะไม่มีสิทธิ์มีเฟืองมีช็อป จะไม่มีโอกาสได้ใส่สิ่งพวกนี้เลย นอกจากเรารับระบบเสร็จเรียบร้อยถึงจะได้ปั๊มเฟือง ปั๊มก็คือเป็น เหล็กเฟืองลนไฟ จี้ไฟอ่ะ แล้วก็จี้เข้าไปเลยอ่ะ ถ้าเป็นช่างกลปทุมวัน ก็จะเป็นสี่เฟือง
อ่ะคุณผู้ชมทีนี้ประเด็นที่บอกว่าเป็นองค์กรอาชญากรรมซึ่งในวงการเด็กช่างก็จะรู้กันดีว่ามันมีมานานแล้วก็จะแบ่งสายการดูแลเป็นรุ่นพี่ที่เรียนจบบางคนก็ไปเป็นวิศวะบางคนก็เป็นผู้รับเหมาไปทำงานช่างกลเหล่านี้ก็จะมีการดึงรุ่นน้องในสถาบันไปทำงานจับกลุ่มกัน อันนี้คือมันเหมือนกับว่าคือถ้าเกิดจับกลุ่มกันแล้วก็ดึงไปทำงานเป็น connection ทำงานก็น่าจะดีแต่ว่าถ้าเกิดมาจับกลุ่มกันแล้วตั้งกลุ่มแล้วกลายเป็นองค์กรอาชญากรรมแบบนี้ลำบากนะครับคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นเจ้าหน้าที่เนี่ยต้องทลายกันต่อ
มันก็ดี ค่ะ
และไม่แปลกเลยที่ทำให้องค์กรนี้มีเงินทุนเข้ามาเพราะรุ่นพี่ที่เรียนจบไปแล้วมีการมีงานทำก็เป็นคนที่ส่งเงินมาช่วยรุ่นน้องคือถ้าจะส่งมาช่วยเป็นทุนการศึกษาอันนี้น่าจะยกย่องมากกว่าแต่ถ้าเกิดเป็นทุนเอาไว้ใช้ก่อเหตุความรุนแรงตำรวจต้องไปจัดการคนที่เป็นเจ้าของเงินหรือส่งเงินมาช่วยด้วยนะครับ
ค่ะ
ทีนี้ภาพรวมของกลุ่มองค์กรที่เป็นอาชญากรรมแบบนี้คุณผู้ชมครับจากการสืบสวนของตำรวจ บอกว่ามาทำกิจกรรมกันนอกเหนือจากล้างสมองแล้วเนี่ยยังเป็นการถ่ายทอดยุทธวิธีว่ารุ่นพี่ที่ผ่านมามีประสบการณ์ในการก่อเหตุยังไงบ้าง ต้องทำยังไงถึงรอดพ้นจากการถูกจับกุมอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับแต่หัวใจหลักของการจับมาทำกิจกรรมล้างสมองแบบนี้ คือ สอนให้รู้จักความรักสามัคคีในกลุ่มและจะต้องปากแข็งรักษาความลับให้ถึงที่สุดเพราะอะไรเพราะสิ่งที่ตำรวจไปเจอในเซฟเฮาส์เขียนเอาไว้สอนรุ่นน้องว่าถ้าถูกตำรวจจับ หรือถูกตำรวจเรียกไปสอบปากคำ ให้ท่องเอาไว้ว่าไม่รู้ครับไม่เห็นครับไม่ทราบครับและไม่ให้ความร่วมมือนี่คือสิ่งที่ตำรวจไปเจอนะครับเพื่อที่ว่าถ้า ไม่บอกซะอย่างไม่รับซะอย่างไม่สารภาพซะอย่าง มันก็ไปถึงตัวการใหญ่หัวหน้าหรือรุ่นพี่ที่สั่งการหรือมีส่วนร่วมไม่ได้ ให้มันจบที่รุ่นเรา
อืม
ให้มันจบที่ตัวเราที่ถูกจับในลักษณะแบบนี้
ค่ะ
แล้วเห็นว่าแต่ละปีเนี่ยก็จะมีการ ดึงเด็กเข้ามา ฝึกอยู่ในองค์กรนี้ ไม่จำกัดนะฮะใครสนใจเข้ามาแสดงว่าวิธีการทาบทามอาจจะทางลับหน่อยเดี๋ยวไปกระซิบไปบอกกัน
อา ค่ะ
นะไปดึงเด็กในระบบด้วยบางคนหรือเด็กบางคนที่ถูกไล่ออกจากสถาบัน ว่างแล้วนี่งั้นมาเข้าองค์กรเลยมีฝึกผ่านบ้างไม่ผ่านบ้างแต่ถ้าเกิดคนไม่ผ่านก็พยายามดันนะฝึกต่อเพื่อให้ผ่าน
นะคะซึ่งการฝึกเนี่ยก็มีเวลนะเลเวลอ่ะมีเลเวล 3ระดับ
มีระดับ ใช่
3ระดับยังไงบ้างเข้ามาถึงอันดับแรกก่อนคือต้องผ่านก่อนนะผ่านไปถึงว่ารับเข้ากลุ่มรับเข้ากลุ่มแล้วคุณอยู่ระดับแรกสีเขียวระดับอนุบาลอันนี้ก็คือจะให้มาเรียนรู้ขั้นพื้นฐานเกี่ยวกับการก่อเหตุเกี่ยวกับการเอาตัวรอดหากถูกตำรวจไล่ล่าคือลักษณะก็คือว่าในกระเป๋าเขาจะมีอุปกรณ์ยังชีพค่ะ อุปกรณ์ในการเอาตัวรอดนะคะอันนี้คือระดับอนุบาลตัวอย่างของกลุ่มนี้ก็คือกลุ่มที่โดนจับในเซฟเฮาส์วงสว่าง ถ้าคุณผ่านระดับอนุบาลเอาตัวรอดมาได้แล้วคุณจะได้ขึ้นเป็นสีน้ำเงินระดับประถมก็คือจะเป็นกลุ่มที่ออกไปสังเกตการวิธีการลงมือคือออกไปสังเกตการเวลาใครไปก่อเหตุเนี่ยจะได้รู้แผนว่าจะลงมือยังไงและเป็นการเรียนรู้เหมือนไปดูงานนะคะ ซึ่งกรณีนี้เนี่ยสำหรับระดับประถมเนี่ยก็มีตัวอย่างก็คือนายสหัสวัตรค่ะผู้ต้องหาที่กราดยิงในงานแต่งที่สุทธิสารนั่นเอง ต่อมาระดับสูงที่สุดนั่นก็คือขึ้นเป็นระดับมัธยม ระดับมัธยมพูดได้ง่ายคนที่อยู่ระดับนี้คือคนลงมือก่อเหตุ
ครับ
สำหรับที่จับกุมตัวมาก็คือนายพฤติพลอายุ 22 ปีนะคะหรือว่านายเอ๋ยนี่แหละที่ขี่มอเตอร์ไซค์พามือปืนไปก่อเหตุนะคะโดยการก่อเหตุแต่ละครั้งเนี่ยถ้าผลงานเข้าตารุ่นพี่เขาว่านะเขาว่าจะได้รับตาประทับฟันเฟืองอะไรอย่างที่บอกว่าเป็นการติดเป็นอวยชั้นยศ
หนึ่งภารกิจตอนหนึ่งฟันเฟืองประมาณนี้เพราะฉะนั้นถ้าหากว่ามีระดับมัธยมคือคนที่ผ่านการก่อเหตุแล้ว
ค่ะ
ระดับมหาวิทยาลัยนี่คือตัวการใหญ่เลยนะครับที่ตำรวจกำลังเร่งหาตัวอยู่แล้วคดีนี้คุณผู้ชมครับตำรวจเนี่ยได้รับความช่วยเหลือจากรุ่นพี่ของสถาบันที่เขาจบการศึกษามาแล้วและเป็นรุ่นพี่ที่พอจะรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างกับโลกคู่ขนานของสถาบัน ย้ำว่าเด็กพวกนี้ไม่ใช่เด็กของสถาบันที่ตัวเองกล่าวอ้างแต่เป็นเด็กที่พ้นจากระบบการศึกษาของสถาบันจะด้วยเหตุผลอะไร สมัครเรียนลงทะเบียนแต่ไม่มาเข้าเรียนหรือไปเรียนแล้วเรียนไม่ผ่านหรือไปเรียนแล้วก่อคดีแล้วก็ต้องพ้นจากระบบออกมาก็มาตั้งแก๊งตั้งกลุ่มโดยยังคงคิดว่าตัวเองเป็นเด็กของสถาบันอยู่เพราะฉะนั้นรุ่นพี่จากสถาบันให้ข้อมูลกับตำรวจมานะครับครั้งนี้ตำรวจได้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์พอสมควรแล้ว30
อืม
ปีมาแล้วที่มันมีองค์กรในลักษณะแบบนี้แต่อย่างที่บอกว่า 2-3 ปีที่ผ่านมาก่อเหตุค่อนข้างหนักถึงขนาดที่ว่าเป็นวิธีคิดที่ป่วยที่ผิดเพี้ยนไม่ควรจะเกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นให้ตำรวจทำงานและตามจับกันต่อโดยเฉพาะตัวการที่สำคัญนะครับคุณผู้ชม
ค่ะ ค่ะ